ก็วันนี้นะคะเราจะมาประกาศกันนะคะ ประกาศหรือว่าแจ้งข่าวนั่นเอง คือคราวก่อนเราได้จัดกิจกรรมสุ่ม จัดกิจกรรมเล่นกิจกรรมสกุชชี่ไปนะคะ แล้วเราก็ได้สรุปผลออกมาแล้วนะคะ แล้วคือเราได้ถ่ายคลิปการส่งของเอาไว้แล้ว แต่คือคลิปมันหาย แล้วคือคลิปมันไม่สามารถลงได้ใน YouTube ส่วนใครที่อยากดูคลิปหรือว่าใครที่ได้กิจได้รางวัลกิจกรรมหรือว่าอะไรก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะ ทักไลน์มาขอคลิปวิดีโอที่ส่งได้นะคะ ก็จะส่งให้ในแชทนะคะ ใครที่อยากได้คลิปก็ทักมาได้ได้ในไลน์เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ในใต้คลิปเลยนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนกับช่อง Bloxstore Shop แล้วนะคะ ส่วนช่องเราก็มีถ้าเกิดว่ามีคือมีคนถามมาคนนึงอะไรว่าช่องเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร เออ เราคือช่องเราทำคลิปหลายคลิปอะไร เพราะเราคือเป็นเราเป็นคนที่ชอบแคสเกมด้วย เป็นคนที่ชอบเกม แล้วก็การ์ตูนด้วยเนาะ คือเราว่าเกมไง คือช่องเราก็ช่องเราก็จะทำเกี่ยวกับแคสเกมนะ แต่คือขอหาของอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะ ช่องเราทำคลิปเกี่ยวกับแคสเกม แล้วก็เกี่ยวกับสลาม สอนทำ ดี ไอ วาย สลามนะคะ แล้วก็สอนทำสกุชชี่แบบทำเอง แล้วก็รีวิวสกุชชี่ รีวิวพัสดุอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สอนดัดแปลงสกุชชี่ที่พังไปแล้ว หรือว่าเราอยากทำให้มันน่ารักขึ้นมาอีกประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมาทำเกี่ยวกับ อืม ยังไงอะ แล้วก็จะทำเกี่ยวกับขายสกุชชี่ ขายสลามด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนก็จะทำ ดี ไอ วาย เกี่ยวกับอย่างอื่นด้วยเนาะ ไม่ใช่สลามอย่างเดียว พวกกำไล พวกอะไรพวกนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนกับช่อง Bloxstore Shop นะคะ บาย